นะจัดของขวัญเข้ามาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นชิ้นเพียงเท่านั้น นะเจ้าทั้งหลาย เข้าใจไหมเจ้าทั้งหลายเพียงคนละ เก้าพัน คืนนี้หนูถูกหวยแกรนไหมคืนนี้เดี๋ยวดูให้นะคืนนี้ มีโอกาสถูกไพ่ขึ้นน่ะ ไพ่ขึ้นนี่นะข้างบนน่ะมันหมายถึงเงินก็ได้และอะไรก็ได้ที่มันดีๆมันเป็นความหมายที่ดีมากเลยชอบมากอก นะ เอาเข้ามาเร็วเจ้า พวกเจ้าทั้งหลายเข้ามาได้แล้วขอบคุณนะ พิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามได้เลยนะครับส่งดอกกุหลาบแล้วนะพิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามได้เลยนะโหเครื่องเครื่องนี้นุ้ยโรงเรียนจะไปสมัครพรุ่งนี้เราจะทำงานอยู่ที่นั้นได้ไหม ได้ครับไม่มีอะไรขัดขวางครับ ไม่มีอะไรขัดขวางครับทำได้ครับไพ่ว่างั้นนะ นะติดตามช่องนี้กันไว้นะครับนะโอ้โหช่องเครื่องเล็กนี่ลืมลืมลืมเลยคนเข้ามานะของขวัญบานตะไทยเลยเครื่องเครื่องใหญ่นี่เขาเงียบ เขาเงียบกันไม่รู้เป็นโรคอะไร <laughs> งง นะไอ้เครื่องเล็กนี่เข้ามาลืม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 เลยผู้คนนะนะเออวุ่นวายเลยไอ้เครื่องไอ้เครื่องเล็กนี่ไอ้เครื่องใหญ่นี่เขาเขาตามมานี่มาหลับกันนะเออเอาเร็ว นะ เข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นุ้ยทำได้นะงานในโรงเรียนอะ ไปสมัครเถอะ งานดีเขารับเลยนะแปดไม้เท้าไพ่ดีอยู่แล้วถ้าไพ่ดีไปเลยไม่มีปัญหา นะทำงานทำการไป เนี่ยแหละชีวิตคนเรานะมันก็เวียนเข้าไปทำงาน ถ้าชะตาเราไม่ต้องเราก็อาจจะไม่ได้ทำแต่ชะตาคุณดีนะ สามวันนี้ดวงคุณดีนะเนี่ยแปดไม้เท้านี่ มันไม่มีอะไรขวางมันสามารถเข้าไปแล้วได้งานเลยไพ่ว่างั้นนะดีด้วย อยู่ได้ยาวๆไพ่อย่างนั้นนะอืมแต่ดูแค่รายสามวันนี้ เอาเร็วเข้ามา เจ้าทั้งหลาย ก็ติดตามกันนะหกเจ็ดพันคนนะแต่ก็เนาะ เงียบไม่รู้เป็นโรคอะไรกันเข้ามากันนะ ตั้งแต่ไอ้บริวารในไอ้หัวเกรียนนะมาวุ่นวายกับผมอะ ช่องช่องใหญ่อะก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย นะไอ้บริวารในหัวเกรียนนะวุ่นวาย นะอีกไม่กี่วันก็จะวาเลนไทน์อืม นะวาเลนไทน์นะเออเข้ามากันได้ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะมีเวลาไปสวดมนต์พระคาถาเงินล้านกันหน่อยเนอะนะเศรษฐกิจมันกำลังล่ม พระอาจารย์เล็กวัดท่าขนุนพูดไว้แล้วห้าปีนะหลังจากนี้ตั้งแต่ปีนี้ไปอีกห้าปีโอ้โหเศรษฐกิจล่มล่มสลายนะ จัดของขวัญเข้ามานะครับนะหมูเด้งหัวใจส้มนะหรือว่าอะไรก็ได้นะจัดมาเป็นของขวัญน่ะนะเดี๋ยวจะดูให้หมูเด้งหัวใจส้มนะจัดมา